สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่กับ Jin su ke Channel เหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเคลียร์ area ที่ สอง ซึ่งเป็นด่านที่ ห้า และ หก นะครับ นี่ไง ด่านที่ ห้า และ หก นะครับ โอเค เราไปลุยกันเลยฮะ มาเจอบอสตัวที่ ห้า กันนะครับ ก็คืออังเครามอนฮะ หลังจากเราเจอกับอังเคลามอนในด่านที่ ห้า พอเจอด่านที่ หก ก็จะเป็นร่างพัฒนาของอังเคลามอนก็คือเคลบีมอนฮะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ฝากกดถูกใจกด Subscribe ให้กับช่อง Jin su ke Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Area ที่ สาม เจอกันครับ